อีกโครงการหนึ่งซึ่งสะเทือนใจชาวโลกมากที่สุดก็คือน้ำท่วมใหญ่ที่เวนิสจำได้ไหมคะ กรุงเวนิสซึ่งมีภาพเขียน ในพิพิธภัณฑ์ของหลายๆประเทศนะคะรวมทั้งในอังกฤษในฝรั่งเศสเวนิสซึ่งเป็นศูนย์กลางการค้านะคะ น้ำท่วมทุกปีแต่ว่าปีนั้นน้ำท่วมใหญ่มากนะคะระดับน้ำสูงจนกระทั่งซึมเข้าไปในหอสมุดแห่งชาติหอสมุด อาร์ตแกลเลอรี่พิพิธภัณฑ์และสถาปัตยกรรมที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะได้ถูกจารึกไว้ในหนังสือ เป็นความทรงจำที่นักเขียนศิลปินอะไรต่างๆเขียนเอาไว้มากมายนับเป็นร้อยๆปีเนี่ยนะคะ ก็ทุกประเทศก็เดือดร้อนอีกคราวนี้นักวิชาการหลายสาขามากนะคะพวกบรรณารักษ์พวกหอจดหมายเหตุพวก ช่างอนุรักษ์ภาพเก่าภาพเขียนเก่าๆนะคะนักประวัติศาสตร์นักสถาปัตยกรรมลุกขึ้น เรียกร้องให้ยูเนสโกเข้าไปช่วยนะคะแล้วก็มีการรณรงค์กันเป็นการใหญ่เลยน้ำก็ท่วมขึ้นมันก็รอไม่ได้ใช่ไหมคะก็ต้องส่งคนเข้าไปมีการเอาเอกสารออกมาผึ่งตากเอาไว้อะไรต่ออะไรทำกันเป็นงานฉุกละหุกรู้สึกเราก็จะบริจาคคล้ายๆกันเนี้ย1,000 หรือ 2,000 เหรียญนั้นจำไม่ได้นะคะที่ประชุมก็บอกเราก็เงินน้อยแต่ว่าอันนี้ก็เป็นการประสบความสำเร็จสามารถที่จะช่วยกู้ เอกสารหลักฐานภาพเขียนโบราณแล้วก็อาคารสถาปัตยกรรมที่มีชื่อเสียงของโลกเอาไว้ได้นะคะ เมื่อได้มีการประสบความสำเร็จจากการรณรงค์นานาชาติแล้วสองรายการใหญ่ๆเนี่ยก็มีโครงการยักษ์ใหญ่ในเอเชียเนี่ยก็คือ บรมพุทโธเนี่ยนะคะท่านสุพัฒน์ก็ดุนั้นแต่ก่อนนี้นั้นก็แปลเป็นภาษาอังกฤษเอาเสนอเข้าที่ประชุม โครงการบโรบุดู นะคะท่านสุพัฒน์นะคะซึ่งนั้นถือท่านเป็นครูแล้วก็ท่านก็น่ารักมากคือท่านก็เป็น นั้นก็ต้องเขียนจดหมายถึงเจ้าเป็นประจำเนี่ยนะบางครั้งก็ไม่รู้จะลงท้ายว่าอย่างไรขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงก็โทรศัพท์ไปถามท่านท่านขอบคุณเจ้าจะเรียกยังไงเพราะนั้นก็ห่างไกลวังนะท่านก็บอกว่าก็ท่านก็บอกมาเราก็เอามาเขียนแล้วก็ส่งไปถึงท่านอย่างนี้นะคือก็เป็นครูศิษย์ที่แต่ ขอเทิดทูนไว้ณที่นี้นะถ้าดวงวิญญาณท่านอยู่แถวๆนี้ก็โปรดอภัยในความ อะไรก้าวร้าวและเอื้อมบังอาจของยันนะแต่ว่าก็ได้ทำงานด้วยกันอย่างดีมากนะคะ เนี่ยก็ <coughs> ท่านก็ จะบอกว่าต้องอ่านว่าบรมพุทโธนะคะ ก็เล่าความหมายก็บรมพุทโธเนี่ยก็ถูกแผ่นดินไหวนะคะแล้วก็ ต้องการการ บูรณะอย่างใหญ่นะคะ ถือว่าเป็น ที่ค่ะเป็น ที่ซึ่งเขาเรียกว่าเป็น pilgrimage center เป็นศูนย์กลางทางการอะไรฮะ pilgrimage ภาษาไทยจะว่าไงเป็นศูนย์กลางในการเดินทางไปแสวงบุญนะของคนในสมัยโบราณนะ เป็นสถาปัตยกรรมที่ใหญ่และก็มีความหมายมาก ก็ มีการรณรงค์นะคะ เราก็ นี่ก็เข้าไปนั่งอยู่ในที่ประชุมเนี่ยก็มีความรู้สึกเราเนี่ยก็ เราควรจะต้องทำอะไรบ้างในสมัยท่านทิบดีธนิตเนี่ยนะคะและคุณนุ่มเนี่ยนะคะก็ได้เสนอว่าเราเชิญขอผู้เชี่ยวชาญมาทำการศึกษาเส้นทางการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมของเราดีไหมนะเพราะว่าเราก็ลงทุนไปเยอะแล้วถ้าเผื่อจะส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมเนี่ยควรจะมีเส้นทางยังไงบ้างหรือว่าการอนุรักษ์เนี่ย การอนุรักษ์ที่ถูกแบบแผนเนี่ยนะคะอย่างที่พี่มายเนี่ยจะใช้ anastylosis ได้ไหมมีผู้เชี่ยวชาญไหมมาช่วยกันอย่างเงี้ยเราก็ทำงานเป็นลักษณะเป็นโครงการเล็กๆนะคะแต่โครงการใหญ่เข้าไปรณรงค์นานาชาติเนี่ยเรายังไม่เคยทำ นั้นก็ไปเข้าหารือท่านที่ดีหลายครั้งนะคะก็มาถึงสมัยท่านเดโชเนี่ยท่านก็สนับสนุนว่า เราก็จัด ประชุมสัมมนาก็ได้นะคะหรือในระหว่างการประชุมที่ยูเนสโกจัด สมัยสามัญเนี่ยซึ่งมีคนมาจากทั่วโลกเนี่ย100 กว่าประเทศเนี่ยนะเราก็จัดนิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องของเราก็ได้นะดูซิว่าการตอบสนองจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะคะนั้นก็ไปขอให้ทางญี่ปุ่นเนี่ยมาถ่ายภาพแล้วก็ให้เขาพิมพ์คือก็เจรจากันคือเขาก็อยากจะทำอะไรอยู่แล้วนะให้พิมพ์ เป็นเอกสารที่เขาภาพถ่ายต่างๆเนี่ยเป็นสีสีเนี่ยนะฮะเป็นแคตตาล็อกนิทรรศการ แล้วก็เราก็เอาภาพที่เขาถ่ายแล้วเนี่ยมาขยายเป็นแพนเนลเป็นภาพใหญ่ๆแล้วก็ ส่งไปแสดงแล้วก็ท่านเดโชก็กรุณาให้พระพุทธรูปสมัยสุโขทัย นะคะองค์ใหญ่เลยแล้วตอนนั้นการประชุมมันไม่ได้จัดประชุมที่ปารีสมันไปจัดประชุมที่เบลเกรด ซึ่ง ในสมัยก่อนเนี่ยเราล้อกันว่าที่เบลเกรดนั้นตอนนั้นยังอยู่หลังม่านเหล็กนะฮะก็ยัง เกรงใจ รัสเซียอยู่นะฮะก็ เขาเรียกว่าถ้าเผื่อว่าในมอสโกฝนตกแล้วคนในเบลเกรดต้องกางร่มว่างั้นเถอะนะเป็นโจ๊กล้อกันนะฮะ ว่าถึงแม้ฝนจะไม่ตกแดดไม่ออกในเบลเกรดก็ตามแต่ถ้ารัสเซียฝนตกแล้วคนในเบลเกรดก็ต้องกางร่ม เป็นโจ๊กแต่ว่าเขาก็จะมีกฎระเบียบเข้มแข็งมากคือเราจะทำอะไรก็ต้องเช็คเข้าเช็คออกอะไรเนี่ยนะฮะแต่ว่าด้วยความกรุณาของทางท่านอธิบดีกรมศิลป์เนี่ยนะฮะท่านให้พระพุทธรูปไปเนี่ยงานเราก็ดูสวยสง่านะฮะแล้วก็ญี่ปุ่นก็เข้ามาช่วยเอกสารที่ญี่ปุ่นทำไปภาพถ่าย แล้วก็ท่านทูตโอวา ซึ่งเป็นทูตไทยประจำยูเนสโกที่ปารีสเนี่ยท่านก็ไปที่เบลเกรดด้วยเป็นหัวหน้าคณะนะคะท่านก็ เป็นประธานจัดงานจัดเลี้ยงให้เชิญผู้อำนวยการยูเนสโกมา ไอ้ exhibition catalog ที่ญี่ปุ่นพิมพ์เนี่ยนะคะจำได้ว่าพิมพ์300เล่มเนี่ยนะคะ หรือ500เล่มเนี่ย วางแป๊บเดียวเนี่ยนะคะ ยังไม่ทันเปิดริบบิ้นตัดริบบิ้นปั๊บหายไปหมดเลยนั้นยังแทบจะไม่มีเหลือเลยรู้สึกไม่มีเหลือเลยเนี่ยนะคะคือมันสวยมากแล้วคนนั้นสุโขทัยก็จะอยู่ในใจคนอยู่ในความประทับใจของคนพอเราทำเสนอขึ้นไปเนี่ย มันได้ทันทีเลยนะโดยที่จริงๆแล้วนั่นมันคือการทูตนะคือนั้นก็ญาติดีกับญี่ปุ่นก็ท่าน เจ้านายคือท่านอาจารย์สาวิตอนุญาตให้บินไปเจรจาเขาก็ทำให้ นะคือจริงๆแล้วนั้นก็ทำงาน ตั้งแต่เป็นตัวเล็กๆแต่ว่าต้องอาศัยบารมีผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้น leadership เนี่ยสำคัญมาก นะ <coughs> คือบางทีหางอยากจะขยับนะขยับแล้วแต่หัวบอกว่า หันมาตีบอกอย่าขยับหางก็ต้องหยุด <coughs> แต่ว่าบางทีหัวนะฮะ ฟังหาง แล้วก็ให้หางกระดิกก่อนแล้วหัวก็ไม่เสียหน้าด้วยถ้าเผื่อมันผิดพลาดนะ คือหัวก็มาทีหลังออกมาทีหลังได้ เมื่องานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ผู้ใหญ่ท่านฉลาดคิดนะคะ ท่านก็อนุญาตให้เราทำอย่างนี้เราก็คือถ้าท่านจะไปเจรจาเองกับญี่ปุ่นเนี่ยท่านก็เขาไม่ให้ก็อาจจะเสียท่านนั้นซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กระจอกงอกง่อยไปเจรจาถ้าเขาไม่ให้เราก็ไม่เสียเราก็ไม่ได้ทำ <coughs> เราริเริ่มนะไม่มีงบประมาณเลยของงบประมาณก็ไม่ทันก็ความคิดของนั้นก็คือขอให้เพื่อนมาช่วย ก็เพื่อนก็ช่วยจริงๆนะแล้วท่านทูตโอวาทก็จัดให้แล้วก็ไอ้สิ่งที่เราเอาไปทานนี่ก็เอาไปจากเมืองไทยนะฮะ ขนมกรอบแกรบทองหยิบฝอยทองไอ้อะไรต่ออะไรเนี่ยนะฮะก็เอาไปกันคนละถุงสองถุงเจ้าหน้าที่ก็เอาไปจัดเลี้ยงก็ทานกันคนก็ชื่นชมเนี่ยนะคะอันนั้นเป็นจุดแรกแล้วในที่สุดที่ประชุมสมัยสามัญก็รับ ของโครงการของเราเข้าไปเป็น international campaign นะเราก็มีคนเข้ามาดูมีผู้เชี่ยวชาญนานาชาติมีจัดประชุมนะตอนนั้นบังเอิญท่านเดโชก็ เป็นโชคดีของนั้นอีกอะท่านก็ถูกย้ายนะฮะคนนึกว่าท่านย้ายไม่ดีไปเป็นรองปลัดกระทรวงจากอธิบดีกรมศิลป์นะฮะท่านย้ายไปเป็น รองปลัดฝ่ายต่างประเทศคุมนั้นอีกที นั้นก็เลยสบายมากแทนที่จะต้องวิ่งมาที่กรมศิลป์นะจากกระทรวงศึกษาก็เดินขึ้นไปหาท่าน ได้แล้วท่านก็เมตตาเราก็ได้ พูดคุยแล้วท่านก็ท่านเร็วมากท่านคือได้นายที่เข้าใจเนี่ยช่วยมากนะฮะแล้วก็ มีนายหลายๆคนที่สนับสนุนในระดับรัฐมนตรีซึ่งก็มีรัฐมนตรีที่มาเป็นแขกมาเยือนเนี่ยเราก็จะจัดมาให้ชมสุโขทัยทันที งานที่เราทำอีกอันหนึ่งที่ท่านเดโชสนับสนุนอันนี้ตั้งแต่สมัยท่าน ไม่แน่ใจว่าตอนนั้นท่านเป็นรองปลัดกระทรวงแล้วนะฮะ ก็คือเราจัด สัมมนา นักหนังสือพิมพ์นานาชาติเพื่อจะ ให้เข้าใจและรู้จักสุโขทัย นะก็มีนักหนังสือพิมพ์จากหลายประเทศที่ยูเนสโกได้เชิญมา แล้วเราก็พากันออกไปนะคะพาออกไปชมแล้วก็บางประเทศเนี่ยนอกจากนักหนังสือพิมพ์ก็มีทูตซึ่งเขาอยากจะมากับนักหนังสือพิมพ์ด้วยก็มานะท่านเดโชก็จัดรถให้มานะแล้วก็ท่านก็มีบารมีก็เจ้าหน้าที่กรมศิลป์ในท้องที่ก็ช่วยกันจัด พี่ๆแถวๆนี้ก็คงจะจำได้ว่าเห็นหน้าเนี่ยน่าเกลียดมากเลยมาพร้อมกับงานทีเดียวแต่ว่าท่านก็ช่วยเหลือคือก็เหมือนกับไปทำให้คนอื่นต้องมาทำงานหนักให้เราแต่ว่าในที่สุดเราก็ได้หน้าได้ตากันทั้งประเทศนะเป็นที่รู้จักเพราะฉะนั้น การเตรียมงานในเชิงการทูตเนี่ยนะคะการสร้างความสัมพันธ์การส่งเสริมให้คนรู้จักแล้วก็รักเราเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราเนี่ยมันเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการทำงานในเวที ที่เขาเรียกว่าพหุภาคีพหุภาคีแปลว่ามากมายหลายชาตินะฮะ มีสมาชิกมากมายหลายชาติ ในยูเนสโกเนี่ยมันเป็นพหุภาคีนะฮะแล้วก็มันเป็นเวทีความร่วมมือพหุภาคีแล้วก็ทำทางด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์วัฒนธรรมสังคมศาสตร์สื่อสารมวลชนวิทยาศาสตร์นี่คือสังคมศาสตร์ และมนุษยศาสตร์ด้วยรวมเข้าไปนะแล้วก็การสื่อสาร ทีนี้ในด้านวัฒนธรรมเนี่ยมันสัมพันธ์กับเรื่องการสื่อสารด้วยนะสัมพันธ์กับเรื่องการศึกษาด้วยเพราะฉะนั้น เราก็ทำโครงการที่เรียกว่าเรามีโรงเรียนในเครือ โรงเรียนเพื่อความเข้าใจอันดีระหว่างชาติในเครือยูเนสโกเนี่ยเราก็เชิญครูและตัวแทนของโรงเรียนนานาชาติจากทั่วโลกที่เขาเป็นเครือข่ายเขาเรียกว่า International School for International Understanding นะเป็นเครือข่ายทั่วโลกก็เชิญมาร่วมมือกันก็ทำให้สุโขทัยเนี่ยเป็นชื่อที่ติดปากแล้วเราก็ ไปแปลว่าสุโขทัยเนี่ยคือสุขอโนไทยนะฮะ ก็แปลว่า the dawn of happiness ก็เป็นชื่อซึ่งเป็นคล้ายๆเป็นวลีที่เราเอาไปประชาสัมพันธ์ คือเป็น dawn of happiness มันก็สร้างความรู้สึกว่าเป็นสันติสุขสงบสุข ไม่ได้มีการลบพุ่งกันนะคะก็เป็นอะไรที่เป็นการเตรียมการทีนี้เมื่อเราเข้าเป็นภาคี อนุสัญญามรดกโลกแล้วเนี่ย ตอนที่เราเข้าเป็นภาคีเนี่ย ท่านรัฐมนตรีถามอย่างเนี้ยจะได้ประโยชน์อะไรจะเสียอะไรแล้วก็เอาเข้าครม.นะตอนนั้นยังไม่มีมาตรา190ก็ไม่ได้เอาเข้า ในสภา แต่ว่าเอาเข้าครม.ทำโดยกระทรวงศึกษาซึ่งเป็น เป็นสำนักงานที่ทำหน้าที่ประสานงานกับยูเนสโกก็มีรองปลัดฝ่ายต่างประเทศเนี่ยซึ่งเป็นนายนะเป็นเหมือนกับเป็นหัวหน้าสำนักงานแล้วก็มีสำนักต่างประเทศหรือกองการสัมพันธ์ต่างประเทศเนี่ยเป็นฐานของความร่วมมือ แล้วเราก็สามารถติดต่อกับหน่วยงานอย่างเดียวกันเนี่ยทั่วโลกเพราะทุกประเทศเนี่ยธรรมนูญของยูเนสโกบังคับว่าจะต้องมี